เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เดี๋ยวแมตช์แรกนะครับพี่จะให้ทายว่าใครได้ MVP แล้วคนได้ MVP ทำสกอร์ได้เท่าไหร่นะครับผมแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยกลังนะครับแมตช์นี้แจก5ลังนะถ้าคนทายถูกเกิน5คนเดี๋ยวพี่จะสุ่มจับฉลากให้นะครับ สวัสดีครับเกียรติคุณพี่บอยบอยซิกยังไม่แข่งวันนี้นะครับบอยซิกจะมีแข่งรอบ16ทีมสุดท้ายเดี๋ยวรอติดตามกันวันที่ยังไม่ออก เหมือน FIFA Day ช่วยกันนะครับถ้าเกิด รายการกำมัดเกมมิ่งจัดแข่งทัวร์นาเมนต์มีนักแข่งโปรลีกเยอะแยะมากมายช่วยกันไปเพิ่มยอดวิวไปเปิด ดู stream นะครับทุก stream ผ่าน Twitch นะครับผมของกำมัดเกมมิ่งนะ stream ผ่าน Twitch นะครับช่วยกันนะครับเราเป็นคนไทยต้องช่วยกันโอเค เราจะได้เป็นศูนย์รวมของเซิร์ฟซีนะครับเผื่อ อนาคตเขาอาจจะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆมาจัดที่ประเทศไทย สู้ๆทุกคน มาเชียร์บ่าวตูมครับบ่าวตูมคือใคร บ่าวตูมคือใคร BC กดซากุสกินเฮดมานะครับผมฝั่งนู้นกด กอและมานะครับแล้วก็ EW กดคิโยตะมานะครับต้นโอ๊กกดลูคว่า1นะครับผม อันนี้เป็นโทรเขานะครับแบงกี้13เนี่ยคือโทรนะครับกดเป็นฟูจิมะหรือเปล่าจะล็อกฟูจิมะหรือเปล่าส่วนฝั่งขวามือเนี่ยคิโยตะเป็นโทรนะครับ EW เนี่ยคือเป็นโทรนะครับคิโยตะ2นะ โอเคนะอันนี้แบงค์คือโทรนะครับคนนี้คือโทรนะแบงค์13นี่นะครับ เราล็อกเป็นฟูจิมะมานะโทรเป็นฟูจิมะนะครับผมฝั่งนู้นก็ เป็นคิโยตะที่เป็นโทรนะครับ อ่ะแมตช์นี้มาทายกันใครได้ MVP นะครับใครได้ MVP นะครับแล้วก็ทำสกอร์ไปเท่าไหร่นะครับใครทายถูกได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยกลังนะครับใครกดพิมพ์ทายมาแล้วกดแคปหน้าจอที่พี่มียกนิ้วแบบนี้นะครับแล้วก็มาขึ้นรางวัลได้ในเพจ Facebook นะครับทายได้เลยนะใครจะได้ MVP แล้วก็ทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยกลังนะครับส่งตรงถึงบ้านนะครับผมโอเค อย่างเงี้ยของเอาโอ้โหจับฉ่ายถูกต้องนะครับพิมพ์มาแบบนี้แล้วก็แคปรูปนะครับแคปรูปพี่นะ โอเคนะทันไหมเร็ว <laughs> ดีเลยจับบอลมาได้เซนโดส่งกอและว่าไงกอและเซนโดสับสองไปแล้วลูกว่าบล็อกไปได้นะครับผมต้นโอ๊คบล็อกไปได้นะครับแล้วเอ้าส่งให้โทเฉยเลยเอ้าแล้วฝั่งนั้นส่งให้โทเฉยเลยนะครับผม <laughs> แล้ว steal มาได้เอ้าโทฝ่ายตรงข้ามเก็บบอลมาได้นะแบงค์บอกว่าเอ้าส่งกอและถูกต้องนะครับผมแบงค์เป็นโทที่ดีนะครับเพื่อนพลาดส่งให้โทเสร็จแล้วแบงค์เอาคืนมาให้ด้วย สุดจัด มีคนบอกเบาได้เบาแล้วจับสายโอเคอ้าวไม่เล่นกิจกรรมมันเหรอแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยกลังนะครับถ่ายว่าใครได้ MVP นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอานิ้วลงแล้วนะโอเคแคปรูปกันนะอาจจะไม่เข้าใจกันหรือเปล่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยแล้วกันเผื่อจะเข้าใจอันนี้พี่มาพากก่อนแล้วกันกอและ rebound มาได้นะครับส่งให้เซนโดนะครับ
上等だ。
นับแต้มแป๊บไม่มันต้องเดามันไม่ใช่ให้ทายตอนจบเลย
来い。
อ่ะพอแล้วแคปรูปตอนพี่ไม่ยกนิ้วก็ยกเลิกแล้วกันเดี๋ยวไปทายกันแมตช์หน้านะ ส่งซากุส่งลูคว่านะแล้วโทรว่าไง โทรต้องตัดหน้าแล้ว <laughs> ตัดหน้าแล้ว ยังไงลูกว่า dunk สับสามไปนะครับผมจังหวะนี้สวยงามมากๆโทรเขาจะบล็อกให้ด้วยวะฟูจิมะจะโดดบล็อกทีมตัวเอง ฟูจิมะบอกจังหวะนี้มันได้เอาแล้วโทรเขา steal มาได้นะครับ steal จากโทรฝ่ายตรงข้ามนะเนี่ยโทรมันมีหลายแผนจริงๆว่าโทรเป็น SG อ่ะเคยเจอไหมล่ะนี่ไงโทรไปเด็
助け
ส่งลูกว่านะครับลูกว่าส่งซากุ
助け
ว่าไงลูกว่า dunk อัดหน้าแล้วโดนกอและตบหงายท้องไปเด็กครับ
上等だ。
dunk ง่ายๆไม่ได้นะเซนโดส่งเอ้าเซนโดเขาส่งให้คิโยตะคิโยตะคือโทรนะครับไม่ซ้อมแผนไง เดวิลนายไม่ซ้อมแผนไงดีโทรเขาอย่างมืออาชีพเลยว่ะ โอ้โห โทรเขาอย่างมืออาชีพอ่ะ แต่ไม่เป็นไรสกอร์มันเท่ากันอยู่แล้วโทรได้บอลอีกแล้วนะครับส่งเอ้าส่งจะให้กอและส่งพลาดไปให้ซากุนะครับจังหวะนี้โทรเล่นพลาดนะ โทรเล่นพลาดนะครับผมแล้วตอนกอและโคตรเข้มเลยว่ะก็ทำแต้มไม่ได้กอและตบยับเลย
上等だ。
แล้วเซนโดหลังสกรีนด้วยนะครับจังหวะนี้อ่านน้ำไปก่อนนะโอเค แจม4-6นะครับผมฟูจิมะส่งเอ้า ฟูจิมะเขาไม่โทรไม่ใช่หรอเขาส่งให้ลูกว่าทำไมอ่ะ <laughs> เนี่ยโทรไม่มืออาชีพไงต้องเจอทันเดอร์พวกนี้มันต้องเจอทันเดอร์ ทันเดอร์ไม่มีพลาดเลยอ่ะ แล้วสับสองไปจังหวะนี้แล้วตบกันอย่างเข้มเลยตัวทำแต้มบอกไม่รู้จะทำยังไงจริงๆมันเข้มจริงๆนะครับแล้วซากุสไลด์ขวาไปแล้วไม่ลงซวยหรือเปล่า ซวยหรือเปล่าเซนโด rebound มาได้นะครับกอและเซนโดต้องสแปมยิงหรือเปล่าจังหวะนี้ เซตบอลกันอยู่แค่2คนมันเล่นยากจริงๆลูกว่าบล็อกไม่โดนนะจังหวะนี้กอและ ulti มาได้นะครับดีไม่ส่งให้โท ulti ได้ส่งให้โทร้องไห้นะ นอนไปเลยแล้วกัน6-8นะครับผม
助ける助ける。
ส่งผิดกันรัวๆจังหวะนี้ลูกว่าจำไปโล่งๆเน้นๆ8เท่านะครับผมเฮ้ยเงินรางวัล 6,000 เลยนะที่1 6,000 เลยนะเอาหน่อย6เท่านะจริงๆทีมไม่น่าจะสูสีกันได้นะถ้าแข่งกันแบบปกตินะครับทีมแบงค์13แบงกี้13เนี่ยกินขาดเลยนะครับอีกทีมหนึ่ง <laughs> โทยิงมั่นใจ rebound มากนะครับผมแล้วเซนโด rebound มาได้ โทมั่นใจ rebound มากแต่ว่าเพื่อน rebound ไม่ได้นะครับจังหวะนี้โทได้บอลมาคิโยตะเลี้ยงยังไงให้ฟูจิมะ
上等だ。
steal เหรอฟูจิมะบอกขอบคุณมากแล้วฝั่งเขาอะเซตโทมาเป็นคิโยตะใช่ป่ะแต่ steal บอลไม่ได้นะฝั่งแบงกี้อะแก้เกมโดยการเอาโทเป็น SG มา steal บอลจากโทฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็ดีนะแก้เกมกันแบบว่าแผนซ้อนแผน
なめるなよ。
10-8นะครับคิโยตะอ้าวแล้วเฮ้ย แบงค์เล่นดีจัดเลยอ่ะเป็นโทที่แบบเอาบอลมาคืนให้กอและรัวๆเลยนะครับเล่นดีจัดเลยอ่ะ 12-8 นะครับ เล่นดีแค่ไหน ก็ไม่ได้ว่ะทีมตามเอาหน่อยวะแบงค์โทรแบกทีมหน่อย เซนโดว่ายังไงครับจังหวะนี้สับ2ไปลงหรือเปล่า 12-10 PG รู้เขาว่าต้นโอ๊กว่าไง ulti อ้าวแล้ว ulti โดนไหม ไม่โดนนะ ยังไงทีมแบงค์จะแพ้เหรอ ทีมแบงค์จะแพ้เหรออันนี้ rank แบบสู้กันไม่ได้นะถ้าสู้กัน3-3ปกติ 14-12 นะครับผม ฟูจิมะอ้าวแล้วคิโยตะ steal มาได้ว่ะคิโยตะบอกหลายทีแล้วทนไม่ไหวเอาแล้วโดนฟูจิมะ steal หรือเปล่าเลี้ยงหนีด้วยว่ะเลี้ยงหนีเอาลูกเขาว่าไม่ยอม steal อ๋อเลี้ยงไปให้ชนลูกเขาว่านะแล้ว steal ไม่ติดนะครับ เอาแล้ว steal ไม่ติด <laughs> steal ไม่ติดแล้วไปส่งบอลให้เขาทำไมวะงง <laughs> อย่างงงเลย เอาหน่อยวะคิโยตะ โอ้โหแล้วเกมยังนำอยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ คิโยตะช่วยเพื่อนหน่อยฟูจิมะ steal ได้อีกแล้วอ่ะแล้วส่งให้กอแลรัวๆเลยคือแบบว่าโทรแบบทำงานได้เต็มร้อยเลยนะ16 เท่าเหลือ24 วินาทีทีมใครจะชนะวะ นายไม่ทำการบ้านกันมาไงล่ะลูกว่าเลี้ยงจังหวะนี้ยังไงครับ dunk อัดหน้าหรือเปล่าจัดไปเดโดนตบก็ไม่ส่งนะ18-16 16-18ว่าไงครับ ลูกนี้ห้ามพลาดเรียบร้อยโดนตบก่อนและได้บอลได้บอลเอาหน่อยวะเซนโดว่าไงครับได้โอกาสมี stack อยู่ต้องยิงหรือเปล่าสับ2ไปคนจริง เหลือ9วินาทีนะครับผมก็ถ้ากันไม่อยู่ก็เสมอเอ้ยถ้ากันไม่อยู่ก็แพ้เลยถ้ากันอยู่ก็เสมอ ยังไง9วินาที อ้าวแล้วโดนโทรฝ่ายตรงข้าม steal ไปได้แล้วยังไงทำแต้มไปเลยไหมโทรทำแต้มไปเลยไหมเอ้าโทรยิงด้วยวะ <laughs> เฮ้ย EW นายเป็นโทรนายจะไปยิงเพิ่มสกอร์ให้เขาทำไมเมื่อกี้ถ้าลง คือกลายเป็นอีกฝั่งหนึ่งชนะเลยนะเพื่อนตบหัวเลยนะถ้านั่งใกล้ๆกันเนี่ย ดีนะไม่ลงนะครับผมฮัลโหลคิโยตะ โอ้โห อย่างว่ะคิโยตะเนี่ยคือเขาอยู่ทีมเดียวกับซากุสกินเฮดนะเขาเป็นโทรทีมซากุสกินเฮดกับต้นโอ๊กอะแต่เขามายิงให้อีกฝ่ายเฉยๆเลยเมื่อกี้ถ้าลงกับเพื่อนเดินไปถึงบ้านเนี่ย ขอสักทีวะ ซากุสกินเฮดส่งให้ลูกว่านะครับลูกว่าจังหวะนี้เลี้ยงไป เอ้าเราไปส่งให้โทรเฉยเลย <laughs> แบงค์เนี่ยคือเล่นโทรแบบสติดีมากนะส่งให้กอแลรัวๆถูกต้องนะครับผม <laughs> แบงค์รับจบตลอดแบงค์บอกว่าแบกไม่ไหวแล้วเนี่ยเอาหน่อยวะเพื่อน ลิงสองเล่นแบบนี้พี่กำหมัดเลยเออแล้วโทร steal มาได้นะแล้วไงลูกว่า steal ดิเอ้าทำไมลูกว่าเขาไม่ steal วะ ทีมต้นโอ๊คเขาไม่ได้ทำการบ้านมาอันนี้คือแบบน่าจะไม่ได้ทำการบ้านมาจริงๆทีมลูกว่าเนี่ยต้อง steal คิโยตะนะเพราะคิโยตะเขาแบบเลี้ยงให้ steal รัวๆแล้วเขาไม่ steal เขาจะให้เลี้ยงไปชนหรืออะไรยังไงไม่เข้าใจเนี่ยลูกว่าต้องกด steal เห็นปะลูกว่าไม่ steal เลยอ่ะ ต้นโอ๊คเอาหน่อยเพื่อนอุตส่าห์มาเลี้ยงต่อหน้านะ แล้วก็แบงค์เนี่ยคือเขาเข้าใจเกมว่าเป็นโทรต้องเล่นยังไงนะครับอย่างเงี้ย เสร็จเลย ทีมแบงค์ชนะนะครับอย่างนี้ทีมแบงค์เป็นโทรทีมฝ่ายตรงข้ามไงเนี่ยทีมแบงค์ชนะจบเลยนะครับ วัดกันที่โทรเลยนะเกมเนี้ย มันคือความเคยชินผู้เล่นไง พี่ก็เลยบอกว่า pro player เนี่ยเขาจะสู้ผู้เล่นธรรมดาไม่ได้หรอกถ้าผู้เล่นธรรมดาซ้อมแผนมา ลิงสกรีนด้วยอยากเอาเลยอยากงงเลยตานี้คือโทรคะแนนติดลบมากๆแล้วก็ได้ MVP คือเซนโดนะเมื่อกี้เหมือนมีใครทายเซนโดหรือเปล่าเซนโดทำไป22แต้มนะครับมีใครทายถูกหรือเปล่าไม่ถูกใช่ไหมอ่ะไม่ถูกเดี๋ยวไปทายใหม่เดี๋ยวไปทายใหม่ทายกันหน่อยดิ ไม่เอาไงมาม่ายกลังอ่ะ เล่นกิจกรรมกันหน่อย มันยากไปเหรอตาหน้าเดี๋ยวทายอย่างนี้ดีกว่าทายแค่ใครได้ MVP แล้วกัน ผมได้จริงเหรอ นายทายกี่แต้ม ผมได้นะเอ้ยถูกจริงด้วยเว้ยฟุกุจังทายได้22แต้มแล้วเซนโดได้ MVP โคตรสุดว่ะตบมือให้ฟุกุจังนะครับผม <laughs> ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ลังนะครับฟุกุจังนะ ทักเพจใน Facebook พี่มานะฟุกุจังนะ โคตรเถื่อนเป๊ะจัดจริงว่ะ เฮ้ย สุดยอดปรบมือให้ทีนะครับฟุกุจังนะครับได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยากกินรสชาติใดทักหลังไมค์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ส่งตรงถึงบ้านเลย โคตรแม่นเลยเก่งจังเลยวะ เจอ lucky man จริงว่ะโหจริงอ่ะได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งลังว่ะคนจริงว่ะ ส่งรูปมาด้วยนะที่นายแบบแคปหน้าจอตอนพี่ยกนิ้วอย่างเงี้ย อ่ะโชว์หน่อยอะไรก็ได้แมตช์เนี้ยโชว์หน่อย อ่ะเหลืออีก4ลังวันนี้เหลืออีก4ลัง ผมแทงเซนโด4 5 6 สูง200 <laughs> donate มา donate มามิกกี้200
มันลอดขาไม่ได้
พวกนายไม่ได้ซ้อมแผนหรอ
ซ้อมพี่
เอาหน่อยหน่อยอย่าตื่นเต้นสู้เขาสู้ได้สูสี
ก็คือพวกผมจะเอาลิงมาลอดขาอะแต่แค่ฟูจิมะมัน steal ไปก่อน
เอามาลดขาทำไมอ่ะอ๋อแต่เข้าใจแล้วโอเคโอเคเอาใหม่ใหม่สู้เขาสู้เขาพลาดเอาใหม่
เออ ไม่เป็นไรครับ
เอาใหม่ใหม่ไปลุย เดี๋ยวไม่ทันคู่ต่อไป อ่ะตอนนี้ทีมแบงค์นะครับผมนำไปก่อน 1-0 นะครับ 1-0 ทีม สลาฟนำไป1-0นะครับทีมโฮปคือแพ้ไม่ได้นะแพ้คือตกรอบเลยนะครับถ้าสลาฟชนะก็คือเข้ารอบเลยนะครับตามนี้นะ เมื่อกี้คือเขาซ้อมแผนวางแผนกันมาแล้วนะแต่ว่ามันถ่ายทอดสดไงตื่นเต้นน้องมันตื่นเต้นจะลอดขาให้ลูกว่าใช่ไหมลูกว่าแบบลอดขาให้ลูกว่าแล้วก็ลูกว่ายึดบอลไปเลย แต่ว่า รอดไม่ได้เลี้ยงเยอะไปหน่อย <laughs> ท่าออกเยอะท่าออกเยอะไปหน่อย มันยากไปมันยากไป
โอเคครับพี่ตั้มทั้งสองทีมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะออกจากห้องเพื่อไปรอเตรียมทีมถัดไปนะครับผมพี่ตั้มสามารถกดเริ่มเกมได้เลย
ทีมต่อไป ได้ครับ พี่กดเริ่มได้เหรอกดตรงไหนไม่มีปุ่มเริ่มอ่ะ
หมายถึง ก็ตอนนี้ผมเป็นหัวอยู่ไงแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นหัวแทนผมถ้าเกิดผมออกแต่ฝากให้คนนั้นนะกดเริ่มเกมทั้งสองทีมพร้อมทำการแข่งขันกันแล้วขอบคุณครับผม
อ๋อโอเคโอเค ได้ครับ ได้ ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับเบส
ครับยินดีครับ
เพชรหล่อเท่อ่ะไป ใครหัว ฮัลโหล BC กดเริ่มเกมหน่อยครับ
โอเคครับ
ไปด้วย let's go
ฝากกดเลิก
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มแล้วมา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 อ่ะตานี้นะครับทายนะครับผมเหลือมาเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีก4ลังนะครับทายว่าใครได้ MVP ทำสกอร์ได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะอยากแข่งแล้วอะแต่ต้นน้ำแผนนายทีเด็ดอยู่นายแข่งช้าๆดีแล้วเดี๋ยวเขารู้แผนหมด ขอคอมแปลกๆหน่อยวะเออเอาหน่อยวะคนดูให้กำลังใจกันอยู่ก็อันนี้ใครได้ MVP ทำสกอร์ได้เท่าไหร่นะครับแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยกลังส่งตรงถึงหน้าบ้าน เดี๋ยวทายนะว่าใครได้ MVP นะเตรียมตัวไว้เลยพิมพ์สกอร์รอไว้เดี๋ยวชื่อตัวละครเดี๋ยวค่อยมาทีหลัง ฝั่งนี้แบนกอและนะครับฝั่งนู้นแบนเป็นฟูจิมะนะครับโทรฝั่งนี้ก็คือEW นะครับผมโทรฝั่งนู้นเหมือนเดิมนะครับคือแบงกี้13นะครับผมแล้วโทรเล่นเป็นมิยางินะครับเอ้า ยังไง ล็อกลูกว่า1ไปโทรเอาคิโยตะมาเหมือนเดิมนะครับแผนเดิมต้องไปให้สุด <laughs> แผนเดิมต้องไปให้สุดเมื่อกี้แผนพังมากแผนคือพังมากนะครับแล้วแบงค์เป็นเอ้าเปลี่ยนไม่เอาฟูจิมะแล้วนะครับเปลี่ยนโทรเป็น อะไรวะไอเม่งนะชื่ออะไรนาอิโตะเทสึยะเทสึยะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ว่าไงหยิบเซนเตอร์เป็นตัวอะไรดีครับมาเล่นคู่ลูกว่าฝั่งนู้นต้นโอ๊กหยิบอาคังิกับซากุเฮ้ยแล้วจะทำแต้มยังไงอะ เขาจะให้คิโยตะ2ที่เป็นโทรทำแต้มเหรอ <laughs> ใช่ได้ใช่ที่ไหนล่ะซากุกับอาคังิจะทำแต้มยังไงวะนายวะเฮ้ยมาดูกันแผนอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแผนอะไรเอาซากุกับอาคังิมาทำแต้มได้ด้วยเหรอแล้วฝั่งนี้หยิบเป็นโอดะมานะครับ หยิบเป็นโอดะมานะโอดะคู่ลูกว่า1ทำแต้มได้แน่นอนแล้วโอดะก็ทำแต้มได้แล้วก็อันดับที่23ของเซิร์ฟด้วยนะครับแล้วฝั่งนี้คือแบบ โทรอันดับที่59ของเซิร์ฟทำไมไม่ให้โทรไปตัวเป็นตัวทำแต้มแล้วเอาคนอื่นมาเป็นโทรแทนวะโทรนี่อันดับที่59ของเซิร์ฟคือเอาเรื่องนะ แล้วจัดทีมกันงงๆเว้ย <laughs> ข้างนู้นมีซากุ1กับอาคังิจะทำแต้มยังไงวะ สวัสดีครับแบงค์ อ่ะทายใครได้ MVP แล้วก็ทำสกอร์เท่าไหร่ทายเลยแคปรูปหน้าจอด้วยนะครับใครได้ MVP แล้วทำสกอร์เท่าไหร่อ่ะแคปมาอ่ะแล้วจังหวะนี้โทรได้บอลมาลูกว่า steal ไปได้นะครับผมลูกว่าว่ายังไงลูกว่าเลี้ยงไป dunk อัดหน้าเลยแล้วกันแล้ว turnover จังหวะนี้อ่ะแล้วโอดะ steal เอ้ยโอดะ rebound มาได้นะครับแล้วจัดไปอีกหนึ่งดอก
なめんなよ。
โอเคอ่ะแคปหน้าจอตอนนี้ด้วยแล้วที่พี่ยกนิ้วนะครับแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะเหลืออีก4ลังนะครับผม
見てやがれ。
ลูกว่า steal มาได้นะครับยังไงลูกว่าเลี้ยงขาหักแต่ dunk อัดหน้าธรรมดานึกว่าจะ back dunk โชว์ แข่งแบบ pick ban ครับผมถูกต้องครับโยชิ อันนี้เป็นเกมที่2นะครับผมทีมโฮปจะแพ้อีกไม่ได้แล้วนะครับแล้วอาคังิเอ้า เขาจะทำแต้มกันยังไงวะอย่างงงเลย อันนี้โยนพร้อมกันโยนทั้งทีมเลยหรือเปล่า <laughs> น้องมาซ้อมแผนกันยังไงวะนี่คือพร้อมกันโยนทั้งทีมเลยเปล่าซากุหนึ่งกับอาคางิอาคางิไม่ได้เป็นโทเหรอ <laughs> จบแล้วจบแล้วชีวิต บอกเลยใครที่ทายที่ไม่ใช่ลุคว่าผิดลุคว่าได้ MVP แน่นอนตานี้ดูแล้วยังไงก็ชนะ ฝั่งนู้นคือเลือกตัวละครกันแบบไม่ได้คุยกันหรออาคางิตกไปนะลูกปัดแมงวันล่วงไปเลยวะ ลุคว่าจังหวะนี้โอเค ไม่ลงนะครับ แล้วเหลือใคร rebound ล่ะไม่เหลือไงล่ะ แล้วส่งอาอ้าวซากุไปไหนเพื่อนเอาแอนฮุบดังเอาว่ามา6-2จะดังได้สักกี่ครั้งวะ ข้างนี้คือจัดแผนแบบงงๆ เอาโทรไปเป็นลิงสองแทนที่จะเอาลิงสองมาทำแต้มนะไม่ใช่ เอ้าแล้วไปลอดขาโทรฝ่ายตรงข้ามแล้วยังไง จะลอดขาได้หรือเปล่า เอาแล้วยังไง ลอดไม่ได้นะจะมาวางแผนเอาโทรมาลอดขาให้มันติดให้เพื่อนได้บอลไปนะยังทำไม่ติดสักครั้งเลย <laughs> ยังไม่ได้เลย สุขสารทีมน้องมันจังเลยว่ะเล่นดีแต่แบบแผนมันยากเกินไป เลือกแผนแบบปั่นทีมตัวเองยากเกินไปทีมเล่นเขายากแล้วซากุ layup ไปนะสองเซนเตอร์ก็ทำแต้มได้จัดไปอย่างงง อย่างงง 10-4อ่ะใครยังไม่ได้ถ่ายรูปคำถามนะครับ ถ่ายได้ตอนพี่ยกนิ้วนะ จะได้เอามาขึ้นเงินรางวัลได้นะเผื่อถูกนะครับผมตามนี้นะ อย่าลืมแคปหน้าจอมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ พี่ไม่ได้ดูแชทย้อนหลังนะ แล้วบล็อกไปจังหวะนี้อาคางิได้บอลแล้วส่งซากุ layup ไปอาคางิเก็บบอลว่ะ งงเด้ <laughs> งงเด้ให้ซากุสแปมยิงแล้วอาคางิเก็บบอล
決めてやる。
<laughs> ลูกว่า rebound มาได้ส่งให้โอดะนะครับ ฝั่งนี้เขาน่าจะซ้อมแผนกันมาว่ะคือแบบฝั่งแบงค์เนี่ยเขาช่ำมากๆเลยนะเขาเล่นค่อนข้างชัวร์เลยนะ นี่ถ้าไปเจอทีมโทที่อยู่ชมรมพี่บอกเลยสองทีมเนี่ยสู้ไม่มีใครสู้ทีมโทชมรมพี่ได้เลยนะหรือไปเจอทีม overtime อย่างเงี้ยโอ้โหสุดจัดหมดเลยอ้าวแล้วลูกเขาว่าได้บอลมาได้ไงวะ ไม่ได้ดู แล้วเทสยะ throw rebound ไปได้แล้วโทรลิง steal มาได้นะครับ แล้วก็เอาโทรเขาก็ steal คืนไปวะเทสยะ steal ได้ไงวะ เอ้าแล้วยังไงแล้วยังทำกันไม่ได้นะลอดขาให้มันติดอ่ะยังทำกันไม่ได้นะครับยังไง แล้วเลี้ยงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
まぐれがあるか。
ฝั่งโทเอาคิโยตะ2มาจะลอดขาให้ติดฝั่งเพื่อนเพื่อนจะได้บอลไปเพื่อนเลือกซากุ1มา ซากุ1มันไม่มีกางแขนมันมีแต่โบกมือมันลอดขาได้ทุกลอดขาผ่านตลอดมันไม่มีติดนะครับเต็มที่ก็ต้องไปลอดขาอาคางิ นี่แผนเหรอเนี่ย <laughs> นี่แผนเหรอ กดยอมแพ้ไปเลยไปโอ้โหวางแผนอะไรกันมาไม่ได้ test แผนเลยเหรอ พลาดอันนี้คือพลาดอย่างรุนแรงเลยนะ16-4นะครับยับเลยเกมแรกอย่างสูสีเกมที่2บอกเลยว่ายับยูยี่นะครับแผนอะไรของนายเนี่ยเอาโทรมาลอดขาแต่หยิบซากุ1มันจะติดขาให้ไหมอะมันทะลุตลอดเลยซากุ1มันไม่ติดขาแล้วอาคางิกางแขนให้แล้วแต่ว่าโทรไม่รอดให้นะครับทำไมเรายังไม่รอด <laughs> ทำไมเรายังไม่รอดขา
一つ教えといてやるぞ。
โอ้โห
バスケットは算数じゃない。
เรียบร้อยเลย จิตใจแตกสลาย อันนี้คือโทรฝั่งนู้นเขาบอกว่าเอาช่วยทำแต้มหน่อยวะ <laughs> แบงค์บอกว่าไปช่วยทำแต้มเขาหน่อยวะเอาโทรช่วยเขาทำแต้มหน่อยเอาโทรเขา steal คืนมาได้นะแล้วยังรอดทะลุขาอยู่ยังไม่ติดขา ส่งให้โอดะเลยกันโทรถอดใจแล้วอ่ะชนะไปเลยจบไปวะยอมแล้ว ยอมแล้วโทรส่งบอลให้ฝ่ายตรงข้ามเฉยเลยอ่ะโอ้โห ยอมแล้วครับอะไรประมาณเนี้ยผมไม่นี่ท้อเลย แบงค์ช่วยหน่อยช่วยทีมน้องมันหน่อยทำแต้มให้ทีมน้องมันหน่อย <laughs> อันนี้คือแบงค์มันทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะแบงค์ต้องเป็นโทรมาโยนใส่ทีมใช่ป่ะแต่ช่วยทำแต้มแล้วนะครับคือโทรกลับใจแล้วอันเนี้ยโทรบอกว่าผมโยนจนผมท้อแล้วครับเดี๋ยวผมช่วยทำแต้มแล้วกัน <laughs> โอ้โห แล้วยังไงเอาจะยังไงครับจะมีหวยล็อกหรือเปล่าวะ ยังไงลูกว่ายิงไปนะเอ้าแล้วช่วยคนดูบอกว่าขอ22แต้มขอ22แต้มครับลูกว่าตอนนี้20แล้วผมแทงไว้22แต้ม เทนไซไปจังหวะนี้ดังอัดหน้าไปเลยแล้วกันสงสารอีกทีมนึงว่ะเลือกแผนอะไรไม่รู้ว่ะเดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปนะเดือดแน่นอนนะครับของทีมโอ้โหนะเล่นปกติก็เหมือนโยนเจอกับโอเวอร์ไทม์ใช่ป่าวะน่าจะใช่ น่าจะใช่ ใช่ใช่โอ้โหเจอโอเวอร์ไทม์นะแบงค์บอกน้องมา Discord เลย คู่ต่อไปเดือดแน่นอนเป็นทีม pro player ทั้งคู่นะครับมาดูกันนะครับว่าเขาจะวางแผนยังไงแล้วทีมปั่นทั้งคู่นะทั้งทีมโอ้โหแล้วก็โอเวอร์ไทม์นะครับผมสายปั่นอยู่แล้วนะเดี๋ยวเจอกันแน่นอน เดือดสุดๆอันนี้อาจจะไม่มีแผนแบบนี้ให้เห็นนะที่เอาคิโยตะ2มาลอดขาซากุ1เนี่ยไม่เห็นหรอก <laughs> อย่างงง เอาว่าแล้ว22มามีใครทาย22หรือเปล่าคนที่ทายต้องแคปหน้าจอตอนที่ยกนิ้วด้วยนะครับใครทายมาท้ายเกมแบบนี้คือไม่นับนะครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าทายตอนนี้คือไม่นับนะไม่ได้รางวัลนะใครไม่แคปรูปตอนที่ยกนิ้วโป้งนะครับผมคือโมคะ โอเคโอเวอร์ไทม์อยู่ในดิสหมดแล้วโอเคอะโอเวอร์ไทม์พร้อมแล้วนะครับผม มาดูได้ใครเป็นโทว่าโอเวอร์ไทม์ โอเวอร์ไทม์นี้พี่ว่าใครเป็นโทก็ได้ ไอเดียเขาค่อนข้างบรรเจิดนะสายปั่น ไปเล่นกับน้องๆโอเวอร์ไทม์ทุกคนนี่ฮาหมดเลยนะ โอเคทีมแบงค์ชนะนะครับ สวัสดีครับทีมแบงค์ชนะนะครับยินดีด้วยนะครับ
สวัสดี ครับ
แล้วไม่สงสารทีมน้องเขาเลยเหรอเขาอุตส่าห์เอาคิโยตะ2แล้วก็
ครับ
เอามาลอดขาซากุ1อ่ะเพื่อให้บอลมันติดอ่ะ
ไม่ติด
ผม
ใช้ ulti ทำแต้มให้แล้วไงฮะ
อ๋อโอเคใช่
ผมช่วยไปสอง ผมช่วยไปสี่แต้มแล้วนะ
ใช่เตียทำได้ไหมนะน้องเขาพลาดกันอ่ะคือแบบ ซากุ1มันไม่สามารถ เอาบอลติดได้มันกางแขนไม่ได้ไง อยากเซ็งเลยอ่ะโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวรอแข่งรอบ2วันที่3นะครับเดี๋ยวรอดูว่าใครได้เข้ารอบแล้วก็ไปนัดแข่งกันนะ
ครับวันที่3วันอังคารใช่ไหมฮะ
วันที่3ใช่ครับจันทร์อังคารใช่ครับเดี๋ยวถ้าพี่จะถ่ายทอดสดเดี๋ยวพี่จะทักไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็เอาคร่าวๆไว้ก่อนว่าเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งเข้ารอบก่อนว่าใครเข้าบ้าง
ครับเดี๋ยวยังไงผมติดตามทางเพจ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลทีมนายพลาดอ่ะนายซากุหนึ่งมันลอดขาไม่ได้มันไม่ติดอ่ะมันลอดผ่านตลอดอ่ะ
แต่ไปรอดทางหนีพี่เมื่อกี้ แต่ว่ามันรอด
อ๋อจะไปรอดอาคังิ
อาคา
ทำไม
มันรอด
งีหลุด
หัวโล้นตลอดเลย
อ๋ออาคังิหลุดเหรอ โอ้เสียดาย ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่เล่นเล่น
ทัวร์หน้าเจอกัน
ร่วมเล่นสนุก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 
โอเคใช่ถูกต้องถ้าสนุกไปตอบคำถามใน stream เดทแจกมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยกลังไปลุยขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณมาก
ครับครับ
ซากุระงีเนี่ยมันกางแขนไม่ได้พี่
ๆใช่มันกลางไม่ได้นายหยิบมาทำไม
เดี๋ยวมันจะไปกดเป็นโบกมือเนี่ย
ใช่ไง น้องมันก็รู้นี่หว่ากางแขนแล้วมันลอดขาผ่านตลอดอ่ะมันไม่มีแบบกางแขนให้ลิงมันติดไงคือโทเขาคือลิงใช่ไหมเขาโทเขาจะมาลอดขาให้บอลมันติดแล้วก็ให้เพื่อนได้บอลไปนะแต่เพื่อนเป็นซากุหนึ่ง <laughs> ไม่ได้บอล ไม่ได้บอล มีใครทายถูกป่ะเมื่อกี้ มีใครทายถูกป่ะ อ่ะใครทายถูกทักเพจใน Facebook พี่มานะได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยกลังนะครับใครทายถูกนะทักเพจใน Facebook พี่มานะครับส่งรูปมาด้วยนะแคปรูปหน้าจอตอนที่พี่ยกนิ้วด้วยนะครับ หนูนัดแข่งตอน สามทุ่มครึ่งนะครับ อย่าลืมนะ ชยุทธได้ใช่ไหมอ่ะส่งรูปมานะใครได้ส่งรูปมา